สวัสดีครับ ผมแมนนะครับ จากช่อง Beckman Manbeck ครับผม หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าผมเนี่ยมีรูปของตัวเองเนาะใน IG ของแมนยูมาแล้วฮะ วันนี้ก็เลยจะมาแชร์วิธีแล้วกันเนาะว่าทำยังไงรูปผมถึงได้ไปอยู่บน IG ของแมนยูได้ครับอันดับแรกเลยเราก็ถ่ายรูปลง IG เนาะและแน่นอนแหละเราก็ต้องมีชุดของแมนยูซะหน่อยเนาะสักชุดหนึ่งพอถ่ายเสร็จปุ๊บเราก็แท็กไปที่ IG ครับก็จะเป็น IG ชื่อ weareunited เนาะแล้วก็ Manchester United ด้วยครับ ในทุกๆ สัปดาห์ครับ ทาง IG ของ แมน ยู ครับ ก็จะมีการคัดเลือกเนาะรูปจากแฟนๆ ทั่วโลกเลย เขาก็จะเลือกรูปขึ้นมาแล้วก็จะโพสต์ลงในวันศุกร์ช่วงเย็นๆ บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยฮะเห็นไหมฮะวิธีก็ไม่ได้ยากเลยแต่ว่าทีเด็ดคือเราต้องเลือกรูปที่เจ๋งๆ เข้าตากรรมการหน่อย หรือมีอีกทริคนึงถ้าคุณใส่เสื้อที่แบบว่าสมมติฤดูกาลใหม่ที่จะถึงเนี่ยคุณได้เสื้อมาก่อนใครแล้วถ่ายลงอะโอกาสที่เขาจะเลือกไปค่อนข้างสูงเลย เพราะว่าเวลาเขาเอารูปเราไปใช้ครับเขาก็จะมีแท็กขายสินค้าของเขา ก็ไปลุยถ่ายรูปไม่ได้เลยครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ